สวัสดีครับแป๋งเคลียร์บอลนะครับก็กลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะสำหรับเคลียร์หลังแมตช์นะครับก็จะมาพูดคุยกันหลังจบเกมลิเวอร์พูลกันเหมือนเดิมเลยสำหรับในเกมนี้นะมีอะไรที่มันน่าสนใจกันบ้างนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแล้วก็เรามาว่ากันทีละประเด็นได้เลยนะครับ คือตอนนี้นะครับมันก็จะเข้าสู่ช่วงที่โปรแกรมเนี่ยอัดแน่นที่สุดของฤดูกาลแล้วนะในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยดังนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับถ้าเยเกนคล็อปอาจจะจัดตัวแล้วแบบไม่ค่อยถูกใจเราสักเท่าไหร่นะแล้วก็สำหรับเกมนี้นะมันมีการเปลี่ยนตัว3คนจากเกมที่แล้วนะครับโดยที่เอาโจโกเมสเนี่ยมาเล่นเป็นแบ็กซ้ายแทนซิมิกาสเอนโดนะครับลงมาแทนกาเฟนแบกแล้วก็ดันเอาแม็กอลิสเตอร์เนี่ยขึ้นไปเล่นในตำแหน่งหมายเลข8แทนในส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับก็คือโคดี้กักโปได้ลงเป็นตัวจริงแทนดาวินนูนเยส และในส่วนของรูปเกมนะมันก็ดูหนืดๆนะมันดูน่าอึดอัดนะครับแต่ว่ามันก็เป็นปกติอยู่แล้วนะที่เวลาเราจะต้องเจอกับทีมครึ่งล่างของตารางเนี่ยพวกเขาจะเล่นเกมรับให้แน่นนะแล้วก็รอสวนกลับโดยการใช้ความเร็วของพวกตัวริมเส้นนะครับและถ้าเราจะต้องเล่นกับทีมที่มีรถบัส2ชั้นนะครับเราจำเป็นที่จะต้องออกบอลให้เร็วให้หลากหลายนะการวิ่งตัดหลังแบ็คแล้วตบเข้ากลางหรือว่าจะล็อกเข้าในแล้วลองยิงดูเองบ้างแม้แต่การยิงไกลนะครับคือมันต้องมีมาให้หมดเลยเพื่อให้มันเกิดช่องว่างในแดนหลังให้ได้แต่ถ้าทำไม่ได้จริงๆเนี่ยลูกตั้งเตะสำคัญมากๆแล้ววันนี้เราก็เป็นแบบนั้น ส่วนตัวนะครับผมมองว่าการขึ้นเกมของเราในครึ่งแรกเนี่ยมันดูช้าไปพอสมควรเลย และพอเล่นช้านะหลังมันไม่เปิดช่องนะครับมันก็จะยิ่งแน่นขึ้นเรื่อยๆบางช่วงเนี่ยเราครองบอลสูงถึงเกือบ 90% เลยนะครับแต่ว่ามันก็ไม่มีประโยชน์นะได้แต่เคาะไปเคาะมาแล้วก็ส่งกลับหลัง และรูปแบบการเล่นของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับก็ชัดเจนมากๆนะรับให้แน่นรอจังหวะที่นักเตะเราพลาดนะครับแล้วก็สวนกลับโดยการใช้ความเร็วของอาร์เชอร์ซึ่งมันก็มีอยู่ประมาณ 2-3 จังหวะนะครับที่เราพลาดนะจากโกเมสโซโบสไลแล้วก็โกนาเต้นะครับแต่ดีที่เรายังไม่เสียประตูโอกาสการยิงประตูแบบจ่าๆของเราถือว่าน้อยมากๆนะแต่ว่าเราก็มาได้ประตูจากลูกเตะมุมนะครับคือในครึ่งแรกเนี่ยเราได้ลูกเตะมุมแบบเยอะมากจริงๆน่าจะเกือบ10 ครั้งอ่ะแต่ว่าเตะมุมครั้งที่เท่าไหร่ผมไม่แน่ใจน่าจะประมาณครั้งที่6ครั้งที่7มั้งที่เราได้ประตูเนี่ยเทรนก็โยนเข้าไปนะครับฟานไดยืนโล่งๆเลยวอลเล่ตูม 1-0 ก่อนที่จะจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับและในช่วงพักครึ่งเนี่ยผมก็มีคิดแล้วว่าครึ่งหลังเนี่ยเกมน่าจะเปิดมากขึ้นด้านหลังของเชฟฟิลด์เนี่ยน่าจะมีพื้นที่ให้เล่นมากขึ้นเพราะว่าพวกเขาโดนนำแล้วถ้าเขาไม่แลกพวกเขาก็แพ้นะครับแต่ว่าเริ่มครึ่งหลังมาได้แป๊บเดียวเนี่ยแม็กอลิสเตอร์ไม่ไหว คือว่าในตอนครึ่งแรกเนี่ยหลังจากเริ่มเกมได้ไม่นานประมาณ 6-7 นาที 7-8 นาทีเนี่ยมันมีจังหวะที่แม็กก้านะครับเขาล้มลงไปบนพื้นแล้วก็ผู้เล่นของเชฟฟิลด์วิ่งมาพอดีนะเท้าย่ำลงไปที่บริเวณหัวเข่าเลยผมเห็นแล้วแบบโอ้โห แบบเจ็บหนักแน่ๆเพราะว่าผมเตะบอลนะแล้วผมเคยโดนย่ำแบบนี้เหมือนกันแบบเป๊ะๆเลยเห็นภาพตัวเองเลยนะครับแต่ว่าสุดท้ายแม็กก้าก็ยังเล่นต่อได้นะครับก็แปลกใจพอสมควรนะเพราะผมยังนั่งคิดอยู่เลยนะครับว่าโอ้โหพวกนี้มันแข็งแรงจริงๆว่ะคือโดนเหยียบขนาดนี้มันยังเล่นไหวกันอีกอะแต่สุดท้ายก็ไม่ไหวนะครับถือว่าเราเสียหายมากๆนะที่เราเสียแม็กก้าไปในช่วงนี้นะครับโปรแกรมกำลังแน่นเลยและการเปลี่ยนตัวของเยอร์เกนคล็อปก็น่าสนใจนะนาทีที่ 66 นะครับถอดเอาดีอาร์สออกอันเนี้ยผมไม่ได้แปลกใจเท่าไหร่เพราะว่าดีอาร์สก็หายไปจากเกมพอสมควรแล้วก็ไม่ได้สร้างความอันตรายอะไรเท่าไหร่เลยนะครับในเกมนี้ซึ่งเหมือนกับเกมที่แล้วเลยแต่ว่าการเปลี่ยนตัวคนที่2เนี่ย ค่อนข้างจะแปลกใจก็คือเอาโมซาร่าออกตอนแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นโซโบสไลที่วันนี้นะครับทำเกมรุกได้ไม่ค่อยดีนะ แต่ก็ถือว่าเป็นการพักแหละครับเพราะว่าในวันเสาร์เนี่ยเราต้องลงเล่นเป็นคู่แรกอีกแล้วก็เจอกับคริสตัลพาเลซนะในเวลาเที่ยงครึ่งหรือบ้านเราก็เนี่ยประมาณ 1 ทุ่มครึ่งนะครับ และในส่วนของรูปเกมในครึ่งหลังนะครับ มันก็ไม่ได้เปิดตามที่ผมคาดเดาเอาไว้นะกลายเป็นว่าเกมมันก็หนืดๆอยู่เหมือนเดิมนะไม่ได้ต่างอะไรกับครึ่งแรกเลยสกอร์ 1-0 ไปเรื่อยๆแบบนี้นะเชฟฟิลด์ยังมีหวังนะครับเขาขอแค่จังหวะเดียว1แต้มก็เอานะถ้าพวกเขาได้1แต้มนะครับถือว่าเป็นแต้มใหญ่มากๆสำหรับพวกเขาเลยแต่ว่าลิเวอร์พูลก็มีโอกาสที่ได้ประตูที่2นะครับแบบว่าเน่งๆเลยอยู่ครั้งหนึ่งจากการแทงให้ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับแต่ว่าดาวินนูนเยสเนี่ยยิงไปติดเซฟตอนหลุดเดียวผมก็มีแอบคิดแล้วนะว่าเอ้ยเอาวะปลดล็อกแน่ๆดาวินแต่พอยิงไปติดเซฟผมก็แบบเฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอวะดาวินก็เอ้ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับก็ ให้กำลังใจเขาต่อไปนะ แต่ว่าในช่วงนาทีที่ 95 นะครับก็มาได้ประตูตอกฝาโลงจนได้นะมาเป็นจังหวะที่ดาวินนะครับหลุดมาตรงบริเวณด้านขวาและในส่วนของด้านซ้ายเนี่ยโซโบก็วิ่งขึ้นมาโล่งๆแล้วนะครับแต่ว่าดาวินไปล็อกหนึ่งจังหวะไม่ได้เปิดให้ในจังหวะแรกนะแต่ก็ล็อกไม่ผ่านนะครับแต่ว่าในจังหวะต่อมาเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยตามไปสไลด์ตัดบอลกลับมาได้และก็คราวนี้นะครับเปิดให้กับโซโบยิงจ่อๆไม่มีพลาด ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ดาวินแอสซิสต์ให้กับคนอื่นที่ไม่ใช่โมซาลา และพอเราไปดูภาพช้านะครับในจังหวะที่ดาวินไปสไลด์เอาบอลคืนมาเนี่ยภาพช้ามันก็แอบเสียวอยู่เหมือนกันนะสไลด์สูงมากนะครับแล้วจุดที่เกี่ยวบอลมาได้เนี่ยมันคือบริเวณส้นเท้าของดาวินกับส่วนบนของลูกบอลคือเอาจริงๆนะครับมันไม่ใช่จุดที่เหมาะสมกับการแย่งบอลสักเท่าไหร่เลยอ่ะมันมีโอกาสที่บอลจะปลิ้นไปในทิศทางอื่นได้นะครับแต่ว่าครั้งเนี่ยถือว่าโชคดีที่เท้าของดาวินเนี่ยไปกดบอลลงมาให้อยู่นิ่งกับพื้นได้พอดีและก็เอาบอลกลับมาครองได้ คือถ้าสมมุตินะครับว่าถ้าบอลมันปลิ้นไปในทิศทางอื่นเนี่ยผมว่ามีโอกาสที่กรรมการจะมองว่าเป็นการฟาวล์นะแต่ว่าพอบอลกลับมาอยู่ในการครอบครองบอลของเราแล้วอ่ะมันก็เลยดูว่าเป็นการเข้าบอลที่แบบยอดเยี่ยมมากๆไม่อย่างนั้นนะครับมีโอกาสที่จะโดนใบเหลืองที่2ได้จริงๆนะครับ และในส่วนของ Man of the Match ในเกมนี้นะครับผมว่าคงหนีไม่พ้นเวอร์จิลฟานไดนะยิงได้1ลูกบัญชาเกมรับได้สุดยอดมากๆนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยผมอยากให้กับวัตารุเอนโดนะคือเขาดูดีที่สุดในแผงกองกลางของเราแล้วนะครับตัดเกมได้เข้าบอลดุดันมากๆเสียบเป็นเสียบเหลืองก็เหลืองนะช่วยให้กองหลังเล่นบอลได้ง่ายขึ้นเยอะนะครับแถมว่าในจังหวะบิวอัพเกมเนี่ยการพลิกบอลการพาบอลขึ้นหน้าทำได้ดีมากๆด้วยการออกบอลทำให้เพื่อนเล่นบอลได้ง่ายนะวันนี้ผมชอบเขามากๆเลยหลังจากนี้น่าจะได้มีโอกาสมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะในศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยและก็ในช่วงที่แม็กก้ายังเจ็บอยู่ และก็ถือว่าเราทำได้ตามเป้านะครับเก็บได้3คะแนนเต็มทำคะแนนไล่จี้อาร์เซนอลจ่าฝูงต่อไปได้เรื่อยๆนะและที่สำคัญนะครับแอสตันวิลล่าสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นะถือว่าเป็นการตัดแต้มให้เราด้วยนะครับ สำหรับแมนซิตี้ก็ผ่านช่วงโปรแกรมหนักๆของเขาไปแล้วนะ4นัดโหดของเขาเชลซีสเปอร์ลิเวอร์พูลวิลล่า เขาไม่ชนะใครเลยแม้แต่นัดเดียวเสมอ3แพ้1และถึงแม้ว่าช่วงนี้โปรแกรมมันจะแน่นนะแต่ว่าคู่แข่งของซิตี้ไม่หนักเลยนะครับพวกเขาน่าจะกลับมาโกยแต้มได้เหมือนเดิมโดยที่เริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์นี้เลยที่จะต้องออกไปเยือนลูตันทาวน์นะผมว่าลูตันเละแน่ๆแต่แอสตันวิลล่าก็ประมาทไม่ได้จริงๆนะปีนี้โลกิพาทีมได้ดีเหลือเกินขึ้นมาที่3แล้วนะครับมี32คะแนนตามหลังลิเวอร์พูลแค่2คะแนนนะแล้วก็ตามหลังอาร์เซนอลแค่4คะแนนเท่านั้นเองพวกเขาเล่นในบ้าน7นัดในฤดูกาลนี้ชนะ 100% เต็มถือว่าพวกเขาแข็งแกร่งมากจริงๆนะครับและในสุดสัปดาห์นี้นะเราจะต้องเก็บ3คะแนนให้ได้นะครับแล้วก็ไปลุ้นคู่ดึกกันที่วิลล่าจะเล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่งเจอกับอาร์เซนอลนะถ้าเราชนะได้นะครับจ่าฝูงอาจจะเปลี่ยน ก็เอาเป็นว่าไปลุ้นกันทีละนัดละกันนะเริ่มจากตัวเองก่อนเนี่ยแหละว่าจะเอาชนะพาเลซได้ไหมนะครับรวมถึงก็ต้องติดตามข่าวอาการบาดเจ็บของแม็กอลิสเตอร์ด้วยนะครับอ๋อแล้วพอพูดถึงอาการบาดเจ็บนะสรุปว่าโจเอลมาติปนะครับปิดเทอมเรียบร้อยแล้วเราไม่ได้เห็นเขาเล่นให้กับเราอีกแล้วนะครับเพราะว่าอาการบาดเจ็บของเขาเนี่ยสรุปว่าเป็น ACL เอ็นไขว้หน้าขาดพักยาว 8-9 เดือนนะครับมันจบแล้วครับกับสัญญาปีสุดท้ายกับลิเวอร์พูลควอนซ่าน่าจะได้ขึ้นมาแทนแบบเต็มตัวแล้วแล้วก็ต้องดูนะครับว่ามกราเนี่ยเราจะมีเสริมใครเข้ามาบ้าง ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรูปเกมเมื่อคืนนะชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะถือว่าเรามาแลกเปลี่ยนความคิดกันเหมือนเดิมนะและเดี๋ยวยังไงเราเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ